จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการเตรียมอุปกรณ์ในการปลูกผักเรียบร้อยแล้ว ทั้งการเตรียมกล่องโฟม การล้างถ้วยปลูกให้สะอาด รวมไปถึงการผสมปุ๋ย และการปลูกผักเบื้องต้นก็คือการลอยน้ำและในคลิปนี้นะครับเราจะทำการปลูกลงกล่องใหญ่กันครับ จะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MADEW Garden จาก EP ที่แล้วนะครับผมได้ทำการเตรียมวัสดุในการปลูกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการปลูกลงกล่องใหญ่ให้ทุกคนดูกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการใส่ถุงดำกันครับทุกคนนี่ก็คือถุงดำเนาะก็จะใส่ แบบนี้เลยทุกคนใส่ตามผมได้เลยนะ
ในระหว่างที่ผมใส่ถุงดำอยู่นะครับก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ
เราจะทำแบบนี้ทีละกล่องนะครับ แล้วก็วาง เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยอันนี้เป็นถุงดำที่สำเร็จรูปนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเติมน้ำในกล่องให้เต็ม นี่ ใส่ไปแบบนี้เลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมได้เติมเสร็จเรียบร้อยไว้แล้วนะครับรอทุกคนเลยนะฮะต่อมานะครับผมก็จะมาเริ่มเทปุ๋ยกันแล้วก็ไปผสมในกล่องนะครับในกล่องในที่นี้นะครับผมจะเติมน้ำทั้งหมด39ลิตรก็คือความจุของกล่องแล้วก็ใช้ตัวเจ้าถ้วยตวงอันนี้นะครับในการใส่ลงไปแต่ว่าผมจะใส่ประมาณ120นะครับ120นะคือเต็มนี่เลยนะครับ120 ml เนาะใส่อย่างละเท่าๆกันนะครับใส่อย่างละเท่าๆกันระหว่างปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับเท่ากันเลยใส่ปุ๋ย A ก่อนครับทุกคนผมจะไปเริ่มใส่ทีละกล่องเลยที่ผมเปิดไว้ ต่อมานะครับก็เป็นปุ๋ย B นะ
และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมปุ๋ย
เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการคนกันการคนในที่นี้นะครับผมก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละเป็นวิธีง่ายๆครับทุกคน คนให้ปุ๋ยเขาละลายเท่ากับน้ำที่เราเติมไปเนาะก็ เราใช้การสังเกตจากตาเราเองนะครับทุกคน
หลังจากนั้นนะครับก็ทำการปิดกล่องทั้งหมดเลย ในขณะที่เราปิดกล่องนะครับให้ทุกคนสังเกตว่าน้ำของเราเนี่ยมันปริ่มหรือเปล่าถ้าปริ่มนะครับให้ทุกคนตักออกนะ
ได้เวลาลงผักกันแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มจากกรีนโอ๊กอันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้สวยๆเลยนะครับก็จะลักษณะประมาณนี้ เอาน้ำออกก่อนน้ำเก่า นี่ใส่ไปเลย ครับให้ดูรากก่อนรากนี่สวยมากขาวสวย นะครับนี่ มา ได้เวลาใส่ นี่ครับลักษณะถ้วยนะครับผมจะใส่จากท้ายถ้วยนะครับนี่อันนี้ให้ดูก่อนนะครับนี่คือ Green Oak นะครับผมจะใส่จากท้ายถ้วยนะหรือตัวถ้วยนะครับยัดเข้าไปเลย แล้วก็เหลือ ไว้สักนิดนึงนะครับหรือว่าครึ่งหนึ่งของฟองน้ำนะครับแล้วก็เขาก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ ให้ดูตรงนี้แล้วกัน นี่ ถ้าสมมุติว่าเราใส่แบบนี้ได้ไหมได้ครับทุกคนแต่ว่า รากเขาจะไม่ค่อยโผล่มาเราก็ต้องมาจัดทีหลังเห็นไหมแต่ว่าผมไม่นิยมใช้นะผมจะใช้แบบนี้เลยนะใส่ นี่ครับแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ใครที่ดูผมตั้งแต่แรกนะครับจะรู้ว่าผมเนี่ยทำคนเดียว การปลูกผักแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลารดน้ำผักเนาะแต่ว่าต้นทุนในการปลูกก็จะสูงนิดนึงนะครับซึ่งข้อเสียผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผักเนี่ยเขาจะอ่อนต่อแสงมากเพราะเป็นการปลูกด้วยน้ำการปลูกวิธีนี้นะครับผมแนะนำปลูกในช่วงฤดูหนาวกำลังดีเนาะเพราะว่าผักสลัดนะครับเขาชอบอากาศหนาวเขาจะโตได้เต็มที่มากๆเลยและช่อจะใหญ่ด้วยแต่ถ้าเราจะปลูกนอกฤดูแบบผมนะครับก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับถ้าเราปลูกแล้วรอดช่อสวยยังไงก็ราคาดีแน่นอนครับและก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกลงกล่องใหญ่ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆหลังจากนี้นะครับก็คอยดูระดับน้ำในกล่องถ้าเขาลดมากก็ค่อยเติมเข้าไปแต่ถ้าเขายังไม่ลดก็ไม่ต้องเติมเข้าไปนะครับส่วนถ้าวันใดวันหนึ่งแดดจัดนะครับแสงแดดแรงผมก็จะปิดสแลนเป็นการป้องกันผักใบไหม้นะครับ
ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกผักกล่องใหญ่ทีนี้ก็รอได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าน้ำที่เราเติมไปเนี่ยกล่องเนี้ย39 ลิตรเนี่ยอยู่ได้ยาวๆประมาณ 7-10 วันเลยนะก็ต้องคอยมาดูและเติมน้ำเนาะสุดท้ายนี้นะครับก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ